เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน เมียของอภิรักษ์โกธิ ซี อี โอ Forex ทรี ดี ชื่อว่าจิ๊กกี๋เป็นมิจฉาชีพที่หวังชุบตัวกับดงดารา ตอนที่หนึ่ง เมียคนสวยอภิรักษ์ชื่อจิ๊กกี๋ สะโพกผาใหญ่สิ้นดีอีแม่เอ๋ย อภิรักษ์คนมักมากพูดเปรยเปรยอยากจะดังเป็นลูกเขยหลายตำบล นางจิ๊กกี๋เป็นเด็กดริงค็อกเทลเล้า ธุรกิจสีเทาเทาข้างถนน ใครจะรู้ขายเหล้าเบียร์ให้กี่คน อภิรักษ์ดื่มกี่หนไม่ confirm แม่งเชี่ยวชาญการตอแหลการวางมาด อภิรักษ์หัวฉลาดคิดริเริ่ม เทรดค่าเงินสร้างเครือข่ายแล้วเหิมเกริม กลายเป็นบอสมีเงินเติมเสริมบุญญา เงินชาวบ้านร้านตลาดที่ติดกับ คนหลงเชื่อเงินหายวับอยากจะบ้า อภิรักษ์รวยสมบัติทรัพย์นานา ส่วนเมียสาวก็หรรษาสถาพร ไปเมืองนอกเป็นว่าเล่น enjoy มาก อซ้อผัวเข้าดูดปากแล้วพูดอ้อน อยากไปเที่ยวพักโรงแรมไปหลับนอน เที่ยวยุโรปไปพักผ่อนท่องแดนไกล เล่นหิมะร่อนเครื่องบินไปเกาหลี เจสสิก้ายี่ห้อนี้รู้จักไหม เครื่องสำอางของจิ๊กกีสั่งทางไกล ผลิตที่เกาหลีใต้ใช่ไทยแลนด์ จ้างเบลล่ามา present เล่นชุดใหญ่ ว่าของดีรีบซื้อใช้ลิปเนื้อแน่น ขายสามร้อยไม่แพงหรอกเหล่าแฟนๆ เบล confirm เดินอกแอ่นไปรับตังค์ ได้ค่าตัวถัวเฉลี่ยก็ห้าล้าน แสนอิ่มหนำและสำราญสุขสมหวัง ส่วนจิ๊กกีได้โปรโมทอย่างเวอร์วัง ผลาญเงินทองอย่างบ้าคลั่งอลังการ คือเรื่องราวแบรนด์สินค้าตราอุบาท หลอกต้มคนแล้วประกาศอย่างอาจหาญว่าสินค้าของจิ๊กกีและวงวาน บริสุทธิ์ลิปสีหวานผ่านอย.แต่ไม่ผ่านด่านศีลห้ามหานรก สิ่งที่ทำคือโกหกอีขี้ช่อ เงินลงทุนของชาวบ้านเขายืนรอ ปันกำไรจนเขาท้อห่อเหี่ยวใจ ฆ่าตัวตายสลายร่างกางแขนขา เงินลงทุนสะสมมาหวังค้าขาย อภิรักษ์และเมียสาวทำวอดวาย อีจิ๊กกีเดินตูดส่ายขึ้นเครื่องบิน กลอนตอนนี้มีประเด็นเน้น Forex ซี อี โอ ยังเป็นเด็ก blue virgin แต่เนื้อแท้เหี้ยมเกินคนใจทมิฬ จัดฉากลวงแล้วพลิกลิ้นแจกคำคม อีจิ๊กกีซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตอง นักลงทุนได้แต่มองแสนขื่นขม เจ้าของเงินรอหน้าเหี่ยวจะเป็นลม เห็นจิ๊กกีเดินบนพรมสีแดงแดง ถลุงเงินเป็นว่าเล่นเป็นผีบ้า บริษัททำบังหน้าตลับแป้ง ลิปสติกเครื่องสำอางทาแก้มแดง อีจิ๊กกีอีใจแหว่งแกว่งส้นตีน มหากาพย์ภาพลวงตามหาสนุก เสียงของเหยื่อลอยไปปลุกเปาบุ้นจิ้น บี ไอ เอส เปิดศาลด่วนคนโดนกิน เกือบหมื่นรายเสียทรัพย์สินให้คนลวง เรื่องนายกครบแปดปีรู้กันแล้ว ได้ลุงป้อมพุงขะแมวเดินง่วงง่วง รักษาการตามทำนองไม่หลอกลวง ได้เวลากลับมาทวงคืนบัลลังก์ ลุงป้อมรอเวลานี้เป็นที่หนึ่ง อยู่ใต้ตีนอันเหม็นหึงป้อมอยากคลั่ง เป็นพี่ใหญ่ใหญ่ต่ำเตี้ยตกบัลลังก์ คนมองข้ามเพราะคำสั่งจากเบื้องบน หัวหน้าพรรคควรได้เป็นท่านนายก แม้ดูป่วยเดินเปลี้ยปลกกระเสือกกระสน ต้องหิ้วปีกยามเยื้องย่างสารวน แต่ลุงป้อมเขาคือคนนัมเบอร์วัน กูเฉยๆนะพี่น้องกูขอบอก เขาทำโพโพผีหลอกอย่าข้ามขั้น กูโหวตเลยลุงป้อมมากูรู้ทัน นั่นไงมุงตุลาการสั่งออกมา มีมติห้าต่อสี่ไม่ชีช้ำ ให้อีตูบนั่งปากคว่ำเป็นหมาบ้า จากนายกก็เหลือเพียงยศนามา หลุดทำเนียบหลุดสภาต้องลาไกล แต่ช้าก่อนคำตัดสินไม่สิ้นสุด ศาลทั้งเก้าไม่ใช่ตุ๊ดนอนป่วยไข้ ยังแข็งแรงทะมัดทะแมงเก่งกว่าใคร จะตัดสินวินิจฉัยในหนึ่งเดือน อย่านะศาลอย่าเสร่อบอกไม่ผิด ให้อยู่เลยต่อชีวิตไม่ยอมเฉือน อย่านะศาลเพราะในหลวงอาจจะเตือน ว่าหมิ่นท่านมาแอบเลื่อนคำบัญชา หมายเลขเก้าท่านบอกเองเป็นนายก รับองค์การหัวผงกอย่าผีบ้า แปดปีแล้วไอ้หน้าโง่ตู่หน้าชา หนีนักข่าวกลายเป็นหมาในบัดดล สง่างามมากไอ้หอกผิวปอกเปิก นักข่าวถามเลิกไม่เลิกไม่ยอมด้น ทิ้งโพเดียมเดินหนีเลยแปลกชอบกล ครบแปดปีก็ปลีกตนอยู่คนเดียว อย่าบอกนะรอเวลากลับมาซ่า หากว่าศาลรักผีบ้าคนตาเบี้ยว ไอ้เหล่ตูบไอ้ตาส่อนหมาหอนเกลียว อย่าบินเหินแอบหลบเลี้ยวย้อนกลับมา ให้ลุงป้อมเป็นนายกสักยกหนึ่ง งานเอเปกโลกตะลึงเหล่าขี้ข้า แบกนายกคือลุงป้อมครองกลา ขึ้นเวทีเอ่ยวาจาเปิดพิธี พอพูดจบก็แบกกลับนั่งที่โต๊ะ เดินไม่ได้ดูโกโก้ในทุกที่ สาธุสาธุให้ลุงป้อมจงได้ดี เป็นนายกห้าสิบปีศรีวิไล ให้แห้งตายคาทำเนียบรัฐบาล เอาเลยป้อมบริหารหากทำไหว นั่งรถเข็นหรือวีลแชร์ตามสบาย ส่วนไอ้ตูบให้อยู่ค่ายทหารไทย นี่อะไรไม่มีเลยสปิริตแค่ลาออกตามลิขิตทำเป็นไหม ด้านและทนนะอีตู่พ่อยอดชายเดือนสิงหาคือวันตายหมดเวลา ยี่สิบสี่ สิงหาคมขมคอตู่น้ำตาแตกแม่งนอนฟุบไม่อยากซ่าปกติจะชูคอสามเวลา ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาหาไม่เจอเรื่องฟอเล็กใช่เรื่องเล็กแต่เรื่องใหญ่เอามาเล่าใครเป็นใครนำเสนอ สองสามวันที่ผ่านมากูนั่งเบลอเรียบเรียงเรื่องจนท้องเฟ้อเพ้อทั้งวันอะไรนะให้ลงกลอนแบบถี่ๆลงทุกวันก็คงดีแสนสุขสันต์คืองี้นะมึงแต่งเองหากแต่งทันสามสิบบทหากขยันแต่งเข้าไป แต่ละเรื่องต้องเรียบเรียงและวิเคราะห์ใครเป็นใครเอามาเฉาะคลายสงสัยทำคนเดียวไม่มีทีมโปรดเข้าใจ ไดอารี่แต่งเอาไว้ให้ตัวเองที่เปิดช่องแค่ทดลองสมองใส อยากจะรู้ว่ามีใครใคร่ข่มเหง อยากจะรู้ว่ามีใครคนกันเองเข้ามาฟังพอครื้นเครงบรรเลงกลอนไอ้อีไหนเป็นผีบ้ามาดิสไลค์มึงแต่งเองสิอีควายหยุดเห่าหอนช่อง ยูทูบ มีเป็นล้านไม่ต้องนอนติอย่างเดียวเอาแต่สอนเราเป็นเซียน กูจะบ่นเรื่องของกูจะหอนเห่าฟังข่าวสารแล้วอยากเล่าเอาแซ่เคียนช่องพี่พุทธอมรินทร์กูวนเวียนช่องไทยรัฐกูอ่านเขียนพิจารณาระยะหลังกูนอนป่วยช่วยไม่ได้แต่งไม่เสร็จกลัวนอนตายพระยมล่านี่บุญแล้วมีกลอนลงบางเวลาอย่ามาเร่งอย่ามาด่าช้าเหลือทนอ้าวตายหาเสือกนอกเรื่องเครื่องกูติดประเทศไทยเดินทางผิดเพราะโจรปล้นยึดอำนาจแปดปีแล้วตูบหน้าทนศาลตัดสินบังเกิดผลจริงไม่จริงต้องรอดูอีกหนึ่งเดือนนะเพื่อนๆรัฐบาลจะสะเทือนหรือนั่งนิ่งแค่เปลี่ยนหมากเพื่อปกป้องควีนและคิงประคองเกมห้ามตบกลิ้งล้มกระดานป้อมแทนตู่ก็เหมือนกันบรรลัยต่อทีมงานเดิมมียี่ห้อปอหน้าด้านหากป้อมไปอนุตีนคงหน้าบานภูมิใจไทยบริหารหวานแน่นอน บุรีรัมย์จะมาแทนเมืองกรุงเทพเอาไหมละหากอยากเจ็บเปลือยล่อนจ้อนวนในอ่างผลัดกันเล่นบทละคร พรรคเพื่อไทยรอสั่งสอนพร้อมก้าวไกล กูไม่ไปร่วมกับม็อบกูขอหลบใช่หมดแรงไม่อยากรบไม่อยากไล่แต่ร่างกายและสภาพเหมือนใกล้ตายทำแค่พ่นลมหายใจใส่บทกลอนใครมาอ่านแบบผ่านๆจะได้รู้ยุคแปดปีแก๊งอีตู่แม่งโคตรหลอนเราจะทำตามสัญญารอตังทอนเบี้ยประชุมใช้กบนอนนานแปดปีพอไล่เหี้ยได้สำเร็จไม่เสร็จสมตัวจันไรตัวกลมๆไม่ยอมหนีมานั่งแทนสามเวลาตามพิธีให้พวกมึงเสียภาษีให้พวกมารเสนียดหนักไม่พักผ่อนหลอนกันต่อดาวเสาร์แทรกยิ้มเหี่ยวห่อกันทุกบ้านสภาพสภาพสาระรูปแทบจะคลานเป็นนายกเป็นตำนานวงสุวรรณ จบตอน เมียของอภิรักษ์โกธิ ซี อี โอ Forex ทรี ดี ชื่อว่าจิกกีเป็นมิจฉาชีพที่หวังชุบตัวกับดงดาราตอนที่หนึ่ง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี